สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำสันคอหมูย่างจิ้มซอสหม่าล่า ทานคู่กับขิงดองนะคะ เดี๋ยววันนี้วิสอนวิธีการดองขิงด้วยค่ะ ว่าดองอย่างไรให้ได้เป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้นำมาทานคู่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
ขั้นตอนแรกให้เราเริ่มจากการทำน้ำดองขิง ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิตรา คิวพี ลงไป สามร้อย มิลลิลิตร อันนี้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะนะคะ เพราะว่าหมักจากข้าวหอมมะลิแท้ๆชั้นดีเลย เมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ยทำให้อาหารของเรามีรสเปรี้ยวที่กลมกล่อมค่ะ ไม่เปรี้ยวโดด ต่อไปก็จะเป็นน้ำกระเทียมดอง สามร้อย มิลลิลิตร น้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม และสุดท้ายเกลือป่นค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ จุดไฟขึ้นมานะคะ ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายหมดได้แบบนี้แล้วเนี่ย ก็พอได้ค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดพล่านนะคะ ปิดแก๊สได้เลย แล้วพักไว้ให้เขาเย็นตัวลงให้สนิท ช่วงเวลานี้เราก็มาทำในส่วนของขิง วิใช้เป็นขิงอ่อนนะคะ ทั้งหมด หนึ่งกิโลกรัม ล้างเศษดินออกให้หมด แล้วก็นำมาตัดแง่งตัดส่วนเกินออกแบบนี้ค่ะ ตัดออกหมดแล้วให้เราใช้ช้อนขูดเปลือกนะคะ เปลือกเขาจะบางค่ะและอ่อน ไม่จำเป็นต้องใช้มีดก็ได้ค่ะ ใช้ช้อนขูดออกให้หมดจดเลย ขูดเสร็จทั้งหมดแล้วก็ให้เรานำไปล้างค่ะ วิธีการล้างสารตกค้างออกจากผักง่ายๆเนี่ย ก็คือใช้น้ำเปล่า สี่ ลิตร ผสมเข้ากับน้ำส้มสายชูกลั่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ วันนี้วิใช้น้ำส้มสายชูกลั่นตา คิวพี ค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าการใช้ด่างทับทิม หรือว่าเบกกิ้งโซดาซะอีกค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เอาขิงที่เราขูดไว้ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ล้างๆถูๆให้ทั่ว พอทั่วแล้วแช่ทิ้งไว้แบบนี้แหละค่ะ เป็นเวลา สิบห้า นาที ครบเวลาแล้วเราเทน้ำออกเลยนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้สะอาด เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นำไปหั่นซอยให้เป็นแผ่นบางๆ ซอยเสร็จทั้งหมดแล้ววิก็จะนำไปแช่น้ำเกลือและมะนาวค่ะ เพื่อที่จะไล่ความเผ็ดออกจากขิง อัตราส่วนก็คือน้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร เกลือป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และมะนาว หนึ่ง ซีกค่ะ คนนะคะให้เกลือป่นละลาย แล้วก็ใส่ขิงที่เราหั่นซอยไว้เนี่ยลงไปเลย กดๆให้จมน้ำนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สามสิบ นาที แต่ถ้าใครอยากจะไล่ความเผ็ดออกไปเยอะๆเลยเนี่ยก็สามารถแช่ได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยค่ะ ครบเวลาแล้วก็ให้เรานำไปล้างน้ำนะคะ เพื่อเอาความเค็มออก แล้วก็สะเด็ดน้ำใส่กระชอนไว้ค่ะ พอน้ำสะเด็ดออกหมดแล้ว หยิบใส่กระปุกค่ะ วันนี้วิใช้กระปุกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็จะเกือบเกือบเต็มเลยนะคะ นำน้ำดองขิงที่เราทำไว้เนี่ยมาเทใส่ลงไป เทให้ท่วมค่ะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปสองซีกนะคะ เป็นเคล็ดลับค่ะ เพื่อให้ขิงของเราเนี่ยดองเสร็จแล้วจะออกมาเป็นสีชมพู กดกดนะคะ ไม่ต้องคนแต่อย่างใดค่ะ แค่กดแค่นี้เดี๋ยวมะนาวเข้าไปของเขาเอง นำฝามาปิดให้สนิทค่ะ แล้วก็ดองทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ เป็นเวลาหนึ่งวัน พอวันรุ่งขึ้นเราก็มาเตรียมทำสันคอหมูย่างกันเลยค่ะ ใช้สันคอหมู ห้าร้อย กรัมนะคะ หมักใส่กับน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ช่วงเวลานี้เรามาทำน้ำซอสหม่าล่าค่ะ ตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิตรา คิวพี ลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อด้วยน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา น้ำมันงา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกหม่าล่า สามสิบ กรัม และสุดท้ายซอสพริก สาม ช้อนโต๊ะค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกอย่างละลาย พอละลายดีแล้วปล่อยไว้ให้เดือดค่ะ พอเดือดได้อย่างนี้แล้วเคี่ยวต่อไปก่อนนะคะ สักประมาณ สาม นาที เพื่อให้น้ำซอสหม่าล่าของเราเนี่ยมีความข้นขึ้นมาสักหน่อย พอข้นได้ที่แล้วก็ปิดแก๊ส นำไปเทพักไว้ในภาชนะเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซอสหม่าล่า ทีนี้เราก็มาย่างหมูกันได้แล้วค่ะ หมูของเราหมักครบเวลาแล้ว ใช้ไฟกลางนะคะในการย่างหมู พลิกกลับไปกลับมาให้สุกทั้งสองด้านค่ะ พอเราพลิกในแต่ละด้านเนี่ยจะต้องทาซอสหม่าล่าด้วยนะคะ หมูของเราจะได้มีกลิ่นอายของความเป็นหม่าล่าค่ะ แล้ววิก็ได้แบ่งน้ำซอสหม่าล่าเนี่ยเอาไว้ไปเป็นน้ำจิ้มแล้วด้วยนะคะ หนึ่งถ้วย พอหมูสุกได้ที่แล้วเราก็นำออกจากเตาเลยนะคะ เอาไปหั่นค่ะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำ หมูของเราก็จะสุกแบบนุ่มๆนะคะ เพราะว่าวิไม่ได้ย่างให้แข็งค่ะ นำไปจัดใส่จานเลย ในจานก็จะวางเคียงด้วยผักสดต่างๆค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือขิงดองนะคะ เอาออกมาวางโชว์แล้ว เป็นสีชมพูจริงๆด้วยค่ะ ผักสดต่างๆวิก็ไม่ลืมที่จะล้างสารตกค้างด้วยน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะ วิธีการก็เหมือนตอนต้นคลิปที่บอกไปเลยค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของขิงดองของเรากัน เปิดกระปุกขึ้นมาก็จะส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูอ่อนๆ ระเรื่อระเรื่อ คีบไปวางรวมกับผักสดค่ะ วางรวมกันแล้วหน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะคะ สำหรับน้ำจิ้มวิก็ได้ตักไว้แล้วนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ก็คือน้ำซอสหม่าล่าที่เราทำไว้นั่นแหละค่ะ ลองชิมกันดู จิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ อือหือ รสชาติอร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ หมูก็นุ่มอร่อยกลมกล่อม แล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มที่เป็นซอสหม่าล่าลงไปอีกเนี่ย ก็จะเพิ่มความเข้มข้นได้กลิ่นอายของหม่าล่าเข้าไปมากๆเลยนะคะ ถึงใจมากๆ ขิงดองของเราก็รสชาติอร่อยค่ะ หวานกลมกล่อม ออกเปรี้ยวนิดๆ กำลังดีนะคะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดู เมนูนี้ทำกินได้ ทำขายดี วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ